กับเช่นเคยในช่วงข่าวไอทีนะครับ ผลสำรวจเผยผู้ตอบแบบสำรวจ 52.6% รู้สึกไม่ตื่นเต้นกับ iOS 15 เลย จากการเปิดตัว iOS 15 นะครับ จากผลสำรวจจากสำนักที่รายหนึ่ง สะท้อนให้ผู้เห็นว่าผู้ตอบสำรวจถึง 52.6% ไม่ตื่นเต้นกับ iOS เลยนะครับผมใน iOS 15 นะครับ ผลสำรวจมากกว่าครึ่งก็คือ 52.6% ค่อนข้างเฉยๆหรือไม่ได้ตื่นเต้นอะไรกับการอัปเดต iOS หรือ iPadOS 15 เลย มีเพียงแค่ 28.1% ที่มองฟีเจอร์บางอันที่น่าสนใจนะครับผม ส่วนชื่อรุ่น iPhone รุ่นใหม่ในปี 2021 นั้น ผู้ตอบแบบสำรวจกว่า 3,000 คนคละเพศ มีถึง 74% ที่คิดว่าชื่อรุ่นไม่น่าใช้ iPhone 13 แต่จะเป็น iPhone 2021 โดยมีผลโหวต 38% นอกนั้นเห็นด้วยกับชื่อ iPhone 13 ถึง 26% iPhone 21 ถึง 16% iPhone 12s 13% และ iPhone 14 7% นั่นเองนะครับ โดย1ใน 5 ของผู้ใช้ Apple หรือ 18.3% เชื่อว่าอาถรรพ์เลข 13 นั่นเอง ส่วนอีก 81.7% บอกว่าไม่ส่งผลต่อการตัดสินใจซื้อของพวกเขานะครับ สวัสดีในช่วงข่าวไอทีห้องจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับติดตามและการชมด้วยผมสวัสดี